หนังสือเสียง สนทนากับพระเจ้า Conversation with God เล่มหนึ่ง
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ให้หนังสือเสียงนี้พาคุณได้ตื่นรู้ไปพร้อมๆกันทุกวันค่ะ บทที่แปดใน part สุดท้ายค่ะ โอเค เข้าใจแล้วเพื่อน ท่านนี่ไม่ยอมผ่อนปรนเลยใช่ไหม นั่นแหละคือปัญหาของความจริง ความจริงไม่อาจผ่อนปรน มันจะไม่ปล่อยเธอไว้ตามลำพัง แต่จะคืบคลานหาเธอทุกทาง แสดงให้เธอเห็นว่าความจริงเป็นเช่นไร ซึ่งอาจรบกวนจิตใจเธอ โอเค เอาเป็นว่าผมต้องการเครื่องมือสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว ซึ่งท่านบอกว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างมีจุดหมายเป็นเครื่องมืออันหนึ่ง ใช่ ให้แน่ใจว่าเธอและคู่ของเธอมีจุดหมายเดียวกัน ถ้าเธอทั้งสองต่างตระหนักว่าความสัมพันธ์มีไว้เพื่อสร้างโอกาส ไม่ใช่สร้างข้อกำหนด เป็นโอกาสเพื่อการเติบโต เพื่อแสดงออกถึงตัวตนอย่างเต็มเปี่ยม เพื่อยกระดับชีวิตสู่ศักยภาพสูงสุด เพื่อเยียวยาความคิดที่ผิดพลาด หรือแนวคิดที่ต่ำต้อยที่เธอมีต่อตัวเอง และเพื่อในที่สุดจะกลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ผ่านการรวมวิญญาณของเธอทั้งสอง หากเธอยึดคำสาบานนี้แทนอันเก่าที่เคยยึดถือ ความสัมพันธ์ของเธอจะเริ่มต้นบนพื้นฐานที่ดีและไปถูกทาง ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดียิ่ง แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าจะประสบความสำเร็จ หากเธออยากให้ชีวิตรับประกัน แสดงว่าเธอไม่ต้องการชีวิต เธอเพียงต้องการซ้อมบทที่เขียนไว้เสร็จแล้ว ธรรมชาติของชีวิตไม่อาจรับประกัน มิเช่นนั้นจุดหมายทั้งหมดของมันจะถูกทำลาย โอเค เข้าใจแล้วครับ งั้นตอนนี้ความสัมพันธ์ของผมก็อยู่ในจุดออกตัวที่ดีมาก แล้วทีนี้จะทำยังไงให้มันไปต่อได้ด้วยดี จงรู้และเข้าใจว่าจะมีความท้าทายและช่วงเวลาที่ยากลำบาก อย่าพยายามเลี่ยง แต่จงต้อนรับด้วยความรู้สึกขอบคุณ และมองว่าเป็นของขวัญอันสง่างามจากพระเจ้า เป็นโอกาสยิ่งใหญ่ในการทำสิ่งที่เธอเข้าสู่ความสัมพันธ์และชีวิตเพื่อที่จะทำ พยายามให้มากที่จะไม่เห็นอีกฝ่ายเป็นศัตรูหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามในช่วงเวลาดังกล่าว ที่จริงแล้ว อย่าเห็นว่าใครหรือสิ่งใดเป็นศัตรูเลย หรือแม้แต่เห็นว่าเป็นปัญหา จงฝึกการมองทุกปัญหาเป็นโอกาส โอกาสที่จะ ผมรู้ผมรู้ โอกาสที่จะเป็นและตัดสินว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร ถูกต้อง เธอเข้าใจแล้ว ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้ว ฟังดูเป็นชีวิตที่น่าเบื่อสำหรับผมยังไงก็ไม่รู้ ถ้าอย่างนั้น เธอก็มองต่ำเกินไป ขยายมุมมองให้กว้างขึ้นอีกหน่อย เพิ่มความลึกให้วิสัยทัศน์ของเธอหน่อย จงเห็นสิ่งที่อยู่ในตัวเธอให้มากกว่าที่เธอคิดว่าจะเห็น และเห็นคู่ของเธออย่างนั้นด้วย เธอไม่มีวันก่อความเสียหายแก่ความสัมพันธ์ หรือว่าใครๆ จากการมองเห็นในตัวอีกฝ่ายมากกว่าที่เขาแสดงให้เห็น เพราะมันมีอะไรมากกว่าจริงๆ มากกว่านั้นมาก เพราะความกลัวของเขานั่นเองที่บดบังไว้ไม่ให้แสดงออกต่อเธอ แต่ถ้าอีกฝ่ายสังเกตว่าเธอเห็นลึกไปกว่าที่เขาแสดงให้เห็น เขาจะรู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงต่อเธอในสิ่งที่เธอเห็นชัดมานานแล้ว ผู้คนมีแนวโน้มที่จะทำตัวสอดคล้องกับความคาดหวังที่เรามีต่อเขา อะไรทำนองนั้น แต่ฉันไม่ชอบคำว่าคาดหวังที่เธอพูด ความคาดหวังเป็นตัวทำลายความสัมพันธ์ พูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ผู้คนมีแนวโน้มจะเห็นตัวเองในแบบที่เรามองเห็นเขา ยิ่งเราเห็นบางสิ่งในตัวเขามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งจะพร้อมที่จะเข้าถึงและเปิดเผยส่วนนั้นออกมา ซึ่งเราเองทำให้เขาได้เห็น นี่ไม่ใช่วิธีที่ความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมทั้งหลายเป็นไปหรอกหรือ นี่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยาหรือกระไร กระบวนการซึ่งเราให้ผู้คนได้ปลดปล่อย ความคิดที่ผิดพลาดที่มีต่อตัวเองออกไป นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังทำเพื่อเธออยู่ตอนนี้ กับหนังสือเล่มนี้หรอกหรือ ใช่ครับ นี่ล่ะงานของพระเจ้า งานของวิญญาณคือปลุกตัวเองให้ตื่น งานของพระเจ้าคือการปลุกทุกคนที่เหลือให้ตื่น ซึ่งทำด้วยการเห็นผู้อื่นอย่างที่เขาเป็นจริงๆ และด้วยการย้ำเตือนว่าพวกเขาคือใคร ซึ่งเธอทำได้ทั้งสองทาง นั่นคือ ย้ำเตือนให้พวกเขาระลึกว่าตนคือใคร ยากมากเพราะพวกเขาจะไม่เชื่อเธอ และจดจำว่าเธอคือใคร ง่ายกว่ามาก เพราะไม่ต้องอาศัยความเชื่อของพวกเขา เว้นแต่ของเธอเอง หากเธอแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจะระลึกได้ในที่สุด ว่าตนคือใคร เพราะคนอื่นจะมองเห็นตัวเขาเองในเธอ คุรุทั้งหลายถูกส่งมายังโลกเพื่อแสดงสัจจะนิรันดร์ คนอื่นๆ เช่น ยอห์นบัพติสต์ ถูกส่งมาในฐานะผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บอกกล่าวสัจจะอย่างเรืองโรจน์ พูดถึงพระเจ้าอย่างกระจ่างชัดปราศจากข้อผิดพลาด ผู้นำสารพิเศษเหล่านี้จะมาพร้อมความรู้แจ้งที่ไม่ธรรมดา พร้อมพลังพิเศษในการหยั่งเห็น และได้รับสัจจะนิรันดร์ รวมทั้งความสามารถในการสื่อแนวคิดซับซ้อน ด้วยวิธีที่คนหมู่มากเข้าใจ เธอคือผู้ประกาศข่าวประเสริฐเหมือนกัน ผมเหรอครับ ใช่หรือเปล่าล่ะ ยอมรับได้ยากนะครับ หมายความว่าเราทุกคนต่างอยากเป็นคนพิเศษ เธอทุกคนเป็นคนพิเศษ และอัตตาก็เข้ามา อย่างน้อยก็กับผม มันพยายามทำให้เรารู้สึกราวกับถูกเลือกเพื่อทำภารกิจอันน่าทึ่ง ผมต้องต่อสู้กับเจ้าอัตตานี้ตลอดเวลา ต้องหาทางชำระความคิดถ้อยคำรวมทั้งการกระทำ ทำให้บริสุทธิ์อยู่เรื่อยๆ จะได้ไม่รู้สึกตัวพองโต มันก็เลยรู้สึกกระอักกระอ่วนที่ได้ยินท่านพูดอย่างนั้น เพราะผมน่ะกลัวว่ามันจะมีผลกับอัตตา ซึ่งผมใช้เวลาสู้กับมันมาตลอดชีวิตแล้วนะครับ ฉันรู้ และบางครั้งก็ไม่ค่อยสำเร็จ เสียใจที่ต้องยอมรับ แต่เมื่อมาหาพระเจ้า เธอก็ลดอัตตาลง หลายต่อหลายคืนที่เธออ้อนวอนขอความกระจ่าง วิงวอนให้สวรรค์มอบความเข้าใจลึกซึ้งแก่เธอ ไม่ใช่เพื่อจะได้รวย แต่ด้วยความบริสุทธิ์ลึกสุดใจ เพียงเพื่อจะได้รู้ ใช่ครับ และเธอก็สัญญากับฉันครั้งแล้วครั้งเล่าว่า หากได้รู้ เธอจะใช้ชีวิตที่เหลือทุกขณะที่ตื่นลืมตาแบ่งปันสัจจะนิรันดร์กับผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อจะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ด้วยความปรารถนาจากส่วนลึกของหัวใจ ที่จะขจัดความเจ็บปวดทุกข์ทรมานของผู้อื่น เพื่อนำความเบิกบาน ความยินดี การช่วยเหลือและการเยียวยา เพื่อเชื่อมประสานผู้คน สู่สายสัมพันธ์ของการเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า เช่นที่เธอมีประสบการณ์เสมอมา ใช่ ใช่ครับ ฉันจึงเลือกเธอเป็นผู้ส่งสาร และเธอและอีกหลายๆคน เพราะในช่วงเวลาแบบนี้ โลกต้องการแตรอีกมากมาย เพื่อป่าวประกาศความเร่งด่วน โลกยังต้องการอีกหลายเสียง เพื่อกล่าวถ้อยคำแห่งสัจจะและการเยียวยา ซึ่งคนนับล้านโหยหา โลกยังต้องการหัวใจอีกหลายดวง เพื่อร่วมกันในงานของวิญญาณ และเตรียมตัวสำหรับงานของพระเจ้า เธอกล้าบอกไหมว่าไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน ไม่ครับ เธอกล้าปฏิเสธตามตรงไหมว่า นี่คือเหตุผลที่เธอมาถึงจุดนี้ตรงนี้ ไม่ครับ ถ้าอย่างนั้น พร้อมหรือยัง ด้วยหนังสือเล่มนี้ เธอจะตัดสินใจและประกาศสัจจะนิรันดร์ของเธอ เธอพร้อมหรือยังที่จะประกาศและสื่อสารถึงความรุ่งโรจน์ของฉัน นี่ผมต้องเอาที่เราคุยกันในช่วงท้ายๆรวมเข้าไปในหนังสือด้วยหรือเปล่า เธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้น จำไว้ว่าในความสัมพันธ์ของเรา เธอไม่มีหน้าที่ที่ต้องทำ มีเพียงโอกาส นี่ไม่ใช่โอกาสที่เธอรอคอยมาตลอดชีวิตหรือ เธอไม่ได้อุทิศตัวเองเพื่อภารกิจนี้รวมทั้งถูกเตรียมพร้อมอย่างเหมาะสมมาตั้งแต่ช่วงต้นวัยหรอกหรือ ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้น จงอย่าทำสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ แต่ให้ทำเพราะเป็นโอกาสที่จะได้ทำ เรื่องการใส่ทุกอย่างที่เราพูดเข้าไปในหนังสือ ทำไมถึงจะไม่ทำ เธอคิดว่าฉันอยากให้เธอเป็นผู้ส่งสารอย่างลับๆหรือไง ไม่ครับ ผมคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้น ต้องอาศัยความกล้าอย่างมาก ที่ใครคนหนึ่งจะประกาศว่าเขาคือคนของพระเจ้า เธอเข้าใจไหม โลกพร้อมยอมรับเธอทันทีในเกือบทุกฐานะ เว้นแต่การเป็นคนของพระเจ้า เป็นผู้นำสารที่แท้จริง ผู้นำสารทุกคนของฉัน ล้วนถูกทำให้เสื่อมเสียแปดเปื้อน ห่างไกลจากการได้รับชื่อเสียงเกียรติยศ พวกเขาไม่ได้อะไรเลยนอกจากความปวดใจ เธอพร้อมหรือยัง หัวใจเธอเจ็บปวดที่จะบอกความจริงกับฉันไหม เธอพร้อมจะอดกลั้นต่อการเย้ยหยันของเพื่อนมนุษย์หรือเปล่า เธอพร้อมเสียสละเกียรติยศทางโลก เพื่อความรุ่งเรืองยิ่งกว่าของการตระหนักรู้ในวิญญาณอย่างเต็มเปี่ยมหรือไม่ จู่ๆท่านก็ทำให้เรื่องทั้งหมดนี้หนักอึ้งขึ้นมา แล้วเธออยากให้ฉันพูดเล่นเรื่องนี้หรือ เออ เราทำให้มันเบาขึ้นมาบ้างก็ได้ เฮ้ แต่ทั้งหมดที่ฉันทำอยู่ ก็เพื่อทำให้มันเบาขึ้นนะ ทำไมเราไม่จบบทนี้ด้วยเรื่องขำขันกันสักเรื่อง เข้าทีครับ ท่านมีสักเรื่องไหม ไม่มี เธอนั่นละมี เล่าเรื่องเด็กผู้หญิงที่กำลังวาดรูปสิ โอ้ ใช่ใช่ใช่ เรื่องนั้นตกลงครับ วันหนึ่งแม่เดินเข้ามาในครัว พบลูกสาวตัวน้อยนั่งอยู่ที่โต๊ะ มีสีเทียนกระจายกลาดเกลื่อน เด็กน้อยกำลังจดจ่อกับการวาดรูปที่เธอสร้างสรรค์ขึ้นอย่างอิสระ โอ้โห ลูกกำลังวาดรูปอะไรอยู่จ๊ะเนี่ย แม่ถาม รูปพระเจ้าค่ะแม่ เด็กหญิงแสนสวยตอบในตาวาว โอ้ น่ารักมากจ้ะ คุณแม่พยายามช่วย แต่ลูกรู้ไหมว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้หรอกว่าพระเจ้าน่ะหน้าตาเป็นยังไง ก็เด็กน้อยตอบเสียงเจื้อยแจ้ว แม่ให้หนูวาดเสร็จก่อนสิคะ เป็นเรื่องขำขันสั้นๆที่งดงาม รู้ไหมว่าตอนไหนงดงามที่สุด เด็กน้อยไม่เคยสงสัย หนูน้อยรู้ชัดว่าจะวาดฉันอย่างไร ครับ เอาล่ะ ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้เธอฟัง แล้วเราจะจบบทนี้กัน ตกลงครับ กาลครั้งหนึ่ง มีชายซึ่งจู่ๆพบว่าตนใช้เวลาหลายต่อหลายชั่วโมง ในแต่ละสัปดาห์เขียนหนังสือเล่มหนึ่ง วันแล้ววันเล่า ที่เขาวิ่งพรวดไปยังกระดาษ และปากกาเพื่อจดบันทึกแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น บางครั้งก็กลางดึก ในที่สุดก็มีคนถามว่าเขากำลังเขียนอะไร โอ้ ผมตอบ ผมกำลังเขียนบทสนทนาขนาดยาวของผมกับพระเจ้า น่ารักมากเลย เพื่อนของเขาพยายามเอาใจ แต่คุณรู้ไหมว่า จริงๆแล้ว ไม่มีใครรู้ชัดหรอกว่าพระเจ้าพูดอะไรกันแน่ ก็ ชายคนนั้นยิ้มกว้าง คุณรอให้ผมเขียนจบก่อนสิจบบทที่แปดกันไปแล้วนะคะ สำหรับบทต่อไปก็เป็นบทที่เก้า ติดตามได้ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ